ชวับโน้ตบุ๊กดีราคาคุ้มค่าจับต้องง่ายมาอีกแล้วครับ กับ HUAWEI MateBook D สิบสี่ ย้ำว่า D สิบสี่ นะครับ รุ่นนี้ใครสนใจสั่งซื้อรายละเอียดเพิ่มเติม ลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปรับประกันศูนย์แท้เลยนะครับ จะเป็นอย่างไรใช้งานดีไหมในราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทก็ซื้อได้แล้ว ไปดูพร้อมๆกัน
We tampered with the stability of space-time.
สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review นะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ HUAWEI MateBook D สิบสี่ รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ Intel Core i3 หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยู นะครับ โดยจะมีรุ่นที่เป็น Core i5 ให้เลือกด้วย ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวลองดูในเว็บกันนะครับว่า HUAWEI เนี่ยจะมีรุ่นไหนให้เลือกบ้างนะฮะ โดยที่ภาพรวมแล้วนะครับ ผมต้องบอกว่าในครั้งนี้เองเนี่ย หน้าจอเขาเนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ ในรุ่นเดิมๆที่ผมเคยรีวิวมากับ HUAWEI เนี่ย บางทีลดไปก็แบบโอ้ย ไม่ค่อยลงนะครับ สว่างไป แต่ในครั้งนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าหน้าจอออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ดูแล้วสบายตา ไม่สว่าง ไม่จ้า ไม่คอนทราสต์จัดจนเกินไปนะฮะ ยืนยันเลยว่าผมเป็นคนซีเรียสเรื่องนี้มากๆ ใครที่เอาไปทำงาน work from home เอาไปเรียนพวกหน้าจอ Word ขาวๆแบบเนี้ย หน้าจอเขาเนี่ยไม่สว่างแสบตาเลย ลองลดเยอะๆนะครับ นี่แบบนี้เห็นปะมันจะไม่แสบตาจริงๆครับ เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส Full เอช ดี Plus ซึ่งมีมุมมองกว้างนะครับถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา ไปดูหน้าจอกันดีกว่าครับว่าหน้าจอตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ เห็นไหมทุกคนสีสันหน้าจอเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะสดดีนะครับ เอามาดูคอนเทนต์ต่างๆ ดู YouTube เนี่ยไม่มีปัญหาเลย และขอบหน้าจอเนี่ยค่อนข้างบางมากๆนะครับ โดยที่เขาทำการซ่อนเว็บแคมไว้ที่คีย์บอร์ดแทนนะครับทำให้ขอบหน้าจอที่เป็นแบบเป็น bezel ตรงนี้เนี่ยมีความบางอย่างมากๆเลย ถัดลงมาที่ด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นถึงกล้องเว็บแคมนะครับที่ซ่อนอยู่บริเวณด้านบนของเลขเจ็ดนั่นเอง เวลาใช้งานนะครับก็กดเปิดขึ้นมาได้ขึ้นมา เวลาไม่ใช้งานเนี่ยก็กดปิดลงไปแบบนี้นะฮะมันก็มีความสะดวกสบายดีนะครับในเรื่องของ privacy ว่าเอ้ยไม่ต้องกลัวว่าลืมปิดเว็บแคมหรือเปล่า หรือว่าต้องเอาสติ๊กเกอร์มาปิดเว็บแคมแบบเพื่อเพิ่ม privacy อ่ะเจ้ารุ่นนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปิดพับลงไปได้เลย แต่แน่นอนว่ามุมมันก็จะเป็นการช้อนๆขึ้นมาหน่อยนะครับทำให้บางทีก็รู้สึกว่าหน้าเราอ้วนได้ ถ้าใครดูแล้วซีเรียสนะครับก็จะซื้อเว็บแคมมาต่อเพิ่มอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะฮะนอกจากนี้นะครับเรื่องของลำโพงก็ถือว่าดังมากๆเป็นลำโพงสเตอริโอเป็นโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วตัวหนึ่งนะฮะที่ผมรู้สึกว่าลำโพงเนี่ยดังมากๆเลย
We tampered with the stability of space-time. Multiverse is a concept about which
และอยากให้มาดูกันตรงนี้ครับว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยยังสามารถที่จะเปิดกางนะครับได้สูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือว่าแบบแบนราบแบบนี้ได้เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยในกรณีถ้าเกิดว่า เราเราใช้กันเองนะครับในแบบต่างๆนะครับ เช่นคุณอาจจะชันเขาเล่นนะครับ เปิดหน้าจอกว้างๆก็ได้ สรุปเบื้องต้นก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาดูกันนะครับทุกคน ถามว่าเจ้ารุ่นนี้เหมาะกับใคร ผมมองว่าเขาเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ได้หมดเลย Photoshop พื้นฐานได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอามาเล่นเกมเยอะๆนะครับ ตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้รุ่นนี้ไม่แนะนำนะฮะ ใครใช้งานพื้นฐาน Work from Home มาประชุมต่างๆ ได้เลยครับ เพราะว่ามาพร้อมกับ Intel Core i3 Gen สิบ นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยู และก็แรมที่มีมาให้นะครับ เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ แปด กิก ส่วนของหน่วยเก็บความจำนะครับ เป็น เอส เอส ดี ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ
มาถึงช่วงขายของรุ่น Core i3 เริ่มต้นแค่ หมื่นเจ็ดพัน พร้อม free gift สองพัน กว่าบาท หรือเลือกเป็นรุ่น i5 ก็เพียงแค่ สองหมื่น ติดๆ ได้ เอส เอส ดี สูงถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แถมยังมีการ์ดจอแยก NVIDIA GeForce เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ ที่พอจะตัดต่อวิดีโอง่ายๆได้ด้วย จำหน่ายโดย Huawei Official Store สั่งซื้อลิงก์มีใต้คลิปนี้เลย
มาดูที่ตัวเครื่องนิดนึงครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดขนาด full size นะครับ ซึ่งค่อนข้างพิมพ์ง่ายนะครับ มี key travel นะครับ การกดลงไปนะครับที่เหมาะสม แล้วก็ระยะห่างต่างๆเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นไม่เป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง demo มา เครื่องขายจริงผมเข้าใจว่ามีภาษาไทยมาให้ใช้งานนะฮะ ตัวนี้นะครับมีไฟ แอล อี ดี นะครับ backlit ใต้คีย์บอร์ดด้วย ใช้งานยามค่ำคืนได้อย่างไม่มีปัญหาครับ ส่วนของด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ เราจะเห็นถึงปุ่ม power นะครับ ที่เป็น finger scan ในตัวด้วย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยเขาใช้ finger scan ในการปลดล็อกเข้าตัวเครื่องได้เลย อันนี้เจ๋งนะครับ ชอบมากๆ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเห็นถึงโลโก้ Huawei Share นะครับ พร้อมกับสติกเกอร์นะครับ Intel Core i3 ซึ่งตัวนี้เป็น Gen สิบ อย่างที่บอกไป และตรงกลางนะครับจะเป็น Touchpad นะครับที่ค่อนข้างขนาดใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ โดยที่จากการที่ผมทดลองใช้งานดูนะครับทุกคน ตั้งบนโต๊ะปกติพื้นฐานแบบนี้ เออ แล้วก็แบบนั่งชิลๆปัดเว็บไปนะครับ scroll เว็บไป เฮ้ย มันค่อนข้างใช้งานง่ายและค่อนข้างเที่ยงตรงนะครับ คือถ้าใครเคยชินกับการใช้ MacBook มาที่ Touchpad เขาเนี่ยค่อนข้างเทพนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะลื่นเกือบเกือบจะเท่า MacBook เลยอ่ะ เออ อันนี้คือสิ่งที่ชอบมากๆ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มานะครับ ก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อที่ค่อนข้างที่จะครบครันดีนะครับ ทั้ง ยู เอส บี ขนาดเต็มนะครับ ในฝั่งนี้ หนึ่ง ช่องนะครับ ช่องหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี ขนาดเต็ม หนึ่ง ช่อง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ขนาดเต็ม หนึ่ง ช่อง ไฟ แอล อี ดี แสดงผล และช่อง ยู เอส บี ซี นะครับ ที่ใช้งานสำหรับการโอนถ่ายข้อมูลก็ได้ หรือว่าชาร์จไฟก็ได้ครับ แบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบหก วัตต์อาวฮะ โดยที่อะแดปเตอร์ที่แถมมาให้นะฮะ ขนาดใหญ่จุใจครับ หกสิบห้า วัตต์ เอาไปชาร์จสมาร์ทโฟนก็ได้เหมือนกันนะครับ และตัวเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดที่ สิบสามจุดสอง ชั่วโมงตามที่ Huawei แจ้งไว้ แต่จากที่ผมใช้งานทั่วไปจริงๆนะครับ ผมมองว่า หกเจ็ด ชั่วโมงทำได้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับความบางนะครับที่ สิบ ห้าจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นฮะ และน้ำหนักครับประมาณ หนึ่งจุดสามแปด กิโลกรัม เรียกได้ว่าพกพาได้ง่ายนะครับ ในไซส์หน้าจอ สิบสี่ นิ้วแบบนี้เนี่ย เห็นปะถือแบบนี้ก็เรียกว่าใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ และเห็นเราวางอยู่ตรงนี้นะฮะ กับ Huawei พี สี่สิบ Pro นะฮะ เมื่อเป็นสมาร์ทโฟน Huawei รุ่นใหม่ๆนะครับ หรือว่าใน Ecosystem ของ Huawei เนี่ย เขาสามารถใช้งานรวมกันได้อย่างง่ายดายครับ เช่น Huawei Share ผมสามารถเอาสมาร์ทโฟนนะครับของ Huawei เนี่ยมาแตะตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นการแชร์ไฟล์นะครับจากสมาร์ทโฟนเข้าสู่ตัวของแล็ปท็อป Huawei MateBook D สิบสี่ ตัวนี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เป็น เอ็น เอฟ ซี นะฮะ ซึ่งผมว่าเป็นข้อหนึ่งนะครับที่ใครใช้สมาร์ทโฟน Huawei อยู่แล้วเนี่ยน่าชอบกัน ส่วนสเปคเพิ่มเติมนะครับ รองรับ Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งรองรับเป็นแบบ สองคูณสอง ไมโม ด้วยนะครับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เรียกได้ว่าสเปคต่างๆในสมัยนิยมแบบนี้เนี่ย Huawei ค่อนข้างใส่มาจัดเต็มแล้ว สรุปเลยแล้วกันนะฮะว่าใครที่สนใจโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะครับที่ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทก็สามารถจับต้องได้แล้วนะฮะ มีหน้าจอที่สวย ลำโพงที่ดัง ใช้งานคีย์บอร์ดง่าย มี finger scan ใช้งาน Huawei Share ได้ ใช้งานพื้นฐานทั่วไป Photoshop อ่านเว็บเล่นเว็บประชุม Word Excel PowerPoint อะไรทำนองนี้นะฮะ เขียนโปรแกรมง่ายๆแบบนี้เนี่ย ผมว่าเขาสามารถใช้งานได้นะครับ โดยที่ไม่เน้นตัดต่อวิดีโอ ไม่เน้นเล่นเกม หรือว่าใช้อะไรที่มันโหดจ๋าไปกว่านี้ รุ่นนี้เนี่ยมีความเร็วที่เพียงพอแล้วนะครับ แรม แปด กิก ส่วนรุ่นที่เป็นแรม สิบหก กิกนะครับ ความจุมากกว่า สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ จะมีให้เลือกอย่างไรเนี่ย ลองเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์สั่งซื้อ และก็รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆอยู่ ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ย Huawei จะมีการอัปเดตรุ่นใหม่มาตลอดเวลานะครับ ลองกดดูกันได้แล้วกัน ในคลิปนี้นะฮะ มาตอนจบคลิปพอดีเลย <laughs> แล้วก็ไป ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับทุกคน ฝากเขาด้วยนะครับ แล้วเจอคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ กับ Huawei MateBook D สิบสี่ รุ่นนี้ครับ ไปอีกแล้ว บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย